เจ้าหนี้ขู่จะฟ้องทำอย่างไรดีครับทนาย มีคนก็สอบถามกันเข้ามาเยอะนะครับ ช่องผมเนี่ยก็จะมีทั้งฝ่ายของลูกหนี้แล้วก็มีทั้งฝ่ายของเจ้าหนี้เลยนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเวลาเจ้าหนี้เขาขู่เนี่ยว่าจะดำเนินการฟ้องเนี่ย เราไปทำอะไรไม่ได้ครับทำใจครับ ถ้าจะฟ้องเนี่ยก็ฟ้องมาครับ เพราะว่าต่อให้ขู่หรือต่อให้ฟ้องเนี่ยตอนนี้คนมันไม่มีมันก็คือไม่มีอะครับคุณผู้ชมครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย คุณแก้ปัญหาในจุดนี้ไม่ได้เลยครับ สิ่งที่คุณจะสามารถแก้ได้นั่นคือ ต้องคิดต่อไปครับว่าถ้าเขาฟ้องมาเนี่ยจะเอาที่ไหนไปจ่ายเขาคุณไปกู้ยืมเขามา คุณก็ต้องมีความรับผิดชอบต่อเจ้าหนี้ด้วยนะครับ ถ้าหนี้ที่มันดอกไม่ได้นอกระบบที่ดอกโหดๆเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ยคุณก็ต้องหาเงินไปใช้คืนครับ ไม่ว่าช้าหรือเร็ว ใช้คืนก่อนฟ้องไม่ได้ก็ไปเจรจาขอไกล่เกลี่ยกันที่ศาลครับ ผมเชื่อว่าทุกปัญหาเนี่ยมีทางออกนะครับ ต่อให้เจ้าหนี้ฟ้องมามันก็ไม่ใช่ว่าเขาเนี่ยจะเอาคุณเข้าคุกซะหน่อยก็ฟ้องมาเป็นคดีแพ่งเท่านั้นนะครับ มันไม่ถึงขนาดติดคุกหรือคอขาดบาดตายครับ กู้ยืมเข้ามาก็หาไปจ่ายครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปเครียดครับ ความเครียดเนี่ยเก็บความเครียดตัวนี้เนี่ยนะฮะเป็นกำลังไปหาเงินมาใช้เจ้าหนี้เขาดีกว่าครับ